โอ้โหจริง
พี่ถ่ายอะไรครับ
อ่ะ
นี่ทำอะไรครับผม
เอาแล้วล่ะ
เอาแล้วครับผม
อ่ะครับผมก๊อฟอู่กอการช่างนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูสตาร์ด้ามิตซูสตาร์ด้าครับวันนี้ลงสีเรียบร้อยพร้อมแลกเกอร์นะครับแต่ขาดประตูบานหนึ่งนะเดี๋ยวมาดู นี่ครับวันนี้ลงเสร็จเรียบร้อยสีจริงแล้วก็ แลกเกอร์อาจจะมืดๆหน่อยติดผ้าม่านไม่ใช่ผ้าม่านผ้าใบนะครับก็ภายในไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับ ก็จะจำได้เสาร์นี้นะครับเนี่ยที่ว่าชนมานะครับ เกิดอุบัติเหตุมาตอนนี้ก็โป๊เก็บ ไป ทำเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เงาจัดเลยชุ่มชุ่มช่ำเลยครับนะครับเดี๋ยวพามาดูกระบะ
ช่ำครับช่ำ
พามาดูกระบะนะครับ อันนี้เราลงกี่รอบนะพี่
43ครับ เลเกอร์2
นะครับ ก็ลงแลกเกอร์2รอบนะครับสี3รอบนะครับ นี่ครับโอ้โหดูกระบะเนียนๆครับเนียนๆอะบอกเลยอะ
เงาตาแตกครับผม
เงาตาแตกอะ ถ้ามึงอยากมาทำก็มาทำที่อู่นี่กอการช่างโอ้โห
นี่โหด โหดไป
ราคาถูกๆกันเนี้ยมีที่ไหนอะไม่มีหรอกเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างพี่มาดูฝั่งนี้ จริงๆฝั่งนี้มันทึบได้นะมันมืดจริงๆอะ
ทางนี้ทึบหน่อยครับ
เนี่ยโอ้โหดูดิ เงาจัดเงาจัดเงาจัด ฝากระโปรงเราไม่ได้เก็บนะเพราะว่างาน
อ่า
ตามราคาแล้วก็นะครับ อันนี้มันเขายังไม่ได้เรียกว่า 100% นะมันอาบสี มันอาบสีอย่างเดียวถ้า 100% นี้มันจะภายในอะไรที่เราจะอาบหมดเลย อยากจัดโปรอ่ะพี่
จัดโปรเยอะ
อยากจัดโปรอ่ะ
โปรอะไรอ่ะ
ทำสีอาบสีดีกว่าไหมสาดสีทั้งคัน อยากจัดอ่ะใกล้ปีใหม่แล้วเอาปะ เอาไหม
เอาที่ไหวนะครับ
เอาที่ไหวอ่ะ
อืม
รถเก๋งอ่ะ รถเก๋งรถกระบะอาบสีเอาแบบ ทั้งคันนะทั้งคันนะครับทั้งคัน เก็บให้นิดหน่อยถ้ามีรอยอะไรนิดหน่อยใช่ไหม
อาบน้ำ
อาบน้ำเราก็ อาบให้ทั้งคัน เอาไปเท่าไหร่ดีอะ หลักหมื่น ไม่ถึง2ดีกว่าไป
หมื่น หมื่นต้นต้น
หมื่นต้นๆอ่ะเอาไปเลยในราคา 17,000 อาบน้ำทั้งคัน
จัด
สำหรับก่อนถึง
ปีใหม่
วันที่ไหนก่อนถึงปีใหม่อ่ะ
อืม
ก่อนถึงวันที่1นะครับตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่อ่ะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะหลังคลิปนี้อ่ะ เข้ามาติดต่อได้นะครับทางเพจอู่กรช่างแล้วก็ มีใครมีเฟซช่างพรนะครับไอช่างอะไรนะพี่เฟซบุ๊กชื่ออะไรพี่
แล้วแต่จะมองคนละความคิด
นี่นะครับแล้วก็เพจอู่กอการช่างนะครับติดต่อมาได้โดยช่างกล้วยหรือแอดมินก๊อฟนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ฝากไปก่อน ซูมนี่เดินซูม stop